ในคืนเดือนมืด อากาศเย็นจัด ลมพัดใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงกรอบแกรบ มินเดินลัดล้อทางลูกรังกลับบ้านหลังเลิกงานกะดึก เส้นทางนี้ตัดผ่านป่าลึกที่คนในหมู่บ้านเตือนกันนักหนาว่า อย่าเดินตอนกลางคืน เพราะมันไม่ใช่ทางของคน เธอหยุดเดินเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าซ้อนกับก้าวของตัวเอง ตอนแรกคิดว่าหูแว่ว แต่พอหยุด เสียงนั้นก็หยุด พอเริ่มเดิน เสียงก็ตามอีก หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้างหน้ามีแสงไฟวับวาบลอยกลางอากาศเหมือนตะเกียงเก่า มินจ้องมองด้วยความสงสัย แต่ยิ่งจ้องก็เหมือนแสงนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ จนเห็นว่าเป็นมือซีดๆถือมันอยู่ มือที่ไม่มีร่างกายติดอยู่เลย เธอพยายามวิ่ง แต่ทุกก้าวกลับเหมือนเหยียบในน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็ล้มลงบนพื้นดินเปียก กลิ่นดินผสมกลิ่นคาวเลือดตีขึ้นจมูก มินเงยหน้าขึ้น และเห็นใบหน้าของหญิงชราผมขาวยาวถึงเอว ดวงตาเว้าว่างราวกับหลุมลึก จ้องมาที่เธอไม่กระพริบ ริมฝีปากสยะยิ้มเผยฟันดำๆและกระซิบว่า
หนู เดินทางนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
หนู เดินทางนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ ไฟในมือเธอดับพรึบ และป่าก็กลับมามืดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวเราะแหบแห้งก้องอยู่รอบตัว